อ่ะมาดูคู่ต่อไปครับนี่คู่นี้คู่โหดครับ คู่นี้เก่งทั้งคู่เลยครับ ลงครับ
มันไปแถวไหนวะ
หนึ่งสองสาม อาจารย์
หมดแรง
เอาแล้วครับรับน้องใหม่เลยครับลงมาก็ ทีป
ว่าจะปล่อยออกเมื่อกี้นี่มันบออกดิ มือสามไปอยู่น้ำกัน เอามือขาไปอยู่น้ำกันเบิดเลย
โอ้ยโอ้ ขายาว ขายาวเกิน
ไปอยู่แถวไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้โอ้ยเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวจบนี้ก็ไปแล้วจารย์อยู่ตรงนี้ ลงครับ
พอยกมาเรื่อยๆยกมายกมายกมา มาเรื่อยๆยกมา เด็ดเด็ดเกินสามเมตรหรอก
สองวันแล้วสองวันแล้ว แต้มแล้วเก็บ
สบายใจ
ธรรมดาพเสียแล้วก็ตายแล้วเอา เรียบร้อยเห็นไหมล่ะ เอาพี่ยาว
โอ้โห
ตั้งแบบนี้เลยเนี่ย ขาดแท้ แพ้ เดี๋ยว
เจาะกินแซ่บๆเลยเนี่ย
เอาหนักๆเลยนะ หนักๆเข้าไว้ จำคาบ้าจำบ้า
โอ้โหออกครับ
ไปเลย ไปเลย เยอะ ขาเขาเป็นอะไรไปมันยุ่งนะ ไม่มีคนขับรถอ่ะ
อุ้ย
ได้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 นะ
ลูกหยอดครับลูกหยอดเรียกลูกหยอด
ไปเลย ไปเลยเลย
แพ้ไม่เรารอบนึงมาหัน
ไปเลย ไปแล้วล่ะ อยากเจออยากเจอ
ไม่ได้เจอหรอก
ไม่ได้เจอ
รอนะ
มือไม่ถึงมือไม่ถึง
ไม่ออกง่ายหรอกพี่นาผมเพิ่งเข้ามา
ซึ่งแพ้ไงไว้จะเตะได้ท้ายไงเอาแรงไว้
โอ้ยเสียดายมากเลย
แชมป์พามาแล้วตั้งงั้น สามเก้า
เฮ้ยโอ้ยไม่ข้ามเสียดายครับ
เดี๋ยวนี้เก็บเกียร์เนี่ย เดี๋ยวมามามา
อ้าวเดี๋ยว
อยู่กันเด้อไปเตะที่พระเจ้าแล้วเลยไปเรื่องเลย
โอ้โหต้องหลบ
ไปเดี๋ยวแถมไปเลย
โอเค ลาไปครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอ้ดีสุดยอดทั้งนั้นเลยครับนี่ กองเชียร์เพียบเลยครับนี่นั่งรอเล่นอยู่ครับนี่
ไม่ได้เจอ
โน่นก็อยู่ในเต็นท์ก็มีครับ
ไม่ได้เจอแล้วนะหัวร้อยด้วย
<laughs> บัวร้อยบัวร้อยขอโทษขอโทษ
ที่ผมก็ได้เนี่ยไม่มีใครแล้วเนี่ย
ผมมันจะขาดเกินหรือเปล่า
อันนี้ <laughs> ขม อ่าขมก็ได้ดูเลยจานเราเนี่ย
นี่ขนาดจะดีนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมขาแล้วสักคนไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เอา
เอาหนึ่งศูนย์นะ
ศูนย์
อ่าศูนย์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 
แล้วหนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วครับ
เรามารวมกันใหม่ตอนแรกเรามันอาจจะไม่ดี
ยกให้ผมเตะบ้างนะ กูต้องยกนะ
เอาแบบคิดเลยนะ
ไม่ต้องกิฟหรอกธรรมดา
โอเค
เดี๋ยวลูกมันจะแตก แก่แล้วเขาแก่แล้ว อ้าวหนึ่งศูนย์
ห้ามเตะก้านคอนะครับแอนตาซินไม่จ่าย
เดี๋ยวอยากเจอลุงไม่ใช่เหรอ อยากเจอลุงได้เจอแน่
อ้าว ทำเมื่อไร
หน่วยเกาหลีบ่ เที่ยวต้นน้ำ
เราได้เนาะไม่ได้เข็มขัดอะไรรวดแล้วเนี่ยนะ
ออกครับออกครับออก ออกครับ ลงหัวมุมพอดีเลย โอ้โหสวยครับ
เอามาตั้งวางมาตั้งหัวสัตว์ไอ้บนเดี๋ยวมาดูไกลเออ เออเหนียวรู้แท้คุณเนาะ โอ้ยกระเสือไปงานโอ้ย โอ้ยน้องเมายากนะ ไปกวนเขาออกมา เฮ้ยเบิร์ดแต่ละ โอ้ยเราการตามแดดไปไป ไปไป นี่เลย นี่พี่ยาวไปไปนั้น ยาวไม่นั้นไปสิ ไม่ได้ไม่ได้ ไป เออ ยาวง่ายไปสิ
มาเดียวตัวตลาดวายเนาะ
อย่าตกใจพี่เออ ใจอย่าตกใจ เตะตามนะ
โอ้กินข้าวมายาว
ขึ้น ไป เยี่ยม
โอ้ยแค่แต่ข้าวเดี๋ยวไปกินเขา
ดีแล้ว
เอาเลยเอาเลย
วางมา เตะให้จม
ออก
ท่านนี่จะ เอ๊ะใส่แล้ว ท่านเบิร์ด
เดี๋ยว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 
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้กลับกลับมาท่านนับแต้มอยู่
โอ้ย
ลีลาด้วย
ดีเซลข้ามบ้านนี่หลังเก่าเลย โอ้ตั้งลูกยังหัวหมุนเลย เสิร์ฟเสิร์ฟขามมาหน้าลูกนี่
โอ้ยโอ้ย เสียดาย อ่ะ โอ้โหเยี่ยมมากเลยลูกนี้สวย โอ้สุดยอดจริงๆครับ
ตัวเชือกเขียวนี่พื้นก่อน ถามดูพื้นดีเปล่า
มาข้าจะบอกอยู่ละ เอาดัง เฮ้ยมาจังเลยเออ เดี๋ยว
ครับโอ้
เปิดเปิด ทำไมพี่เอา
<laughs>
สลัดสลัด
ไม่ธรรมดานะคู่เนี่ย โอ้โหยังได้ครับ
โอ้ยสองสาม
โอ้โห
ทำได้ยังไงทำได้ยังไง ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าสามารถจะเจอห้องรักษาแคมป์ได้ เฮ้ย
โอเคชนะไปเรียบร้อยครับ เออ
แน่นอนว่ากรรมการตี จับมือกันนี้ ลูกตรงแล้วตรงแล้ว
โอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ